สวัสดีครับนี่คือรายการ 8 Bit Time
Super Mario Odyssey
สวัสดีคร
ครั
บผม Junior Clip Ha ครับผม
ับ อยู่กับผมอบอุ่นนะฮะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Super Mario
Super Mario Odyssey นั่นเอง
Odyssey นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้มันเป็นยังไงครับ
เป็นเกมแบบ Open World ครับผมใช่
อ๋อซึ่งเกมนี้นะครับเขาเรียกได้ว่าเป็นภาคต่อของเกม Super Mario 64 นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีไหมครับ
ได้ครับผม
ไปโอเคเราไปเล่น new game กันเลยครับผมไปกันเลย โอ้
เฮ้ย อะไรอะ
ผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เบลเซอร์ว่ะ
โอ้ได้เวลาฉากต่อสู้อะไรเนี่ย
ว้า
อุ้ย
ว
โอ้เรือบินนะครับผม
ฮะ อ่ะฮะ เฮ้ย
ยังไงแน่เนี่ย
เฮ้ยเจ้าหญิงพีชว่ะ
นี่คือตอนจบ สลับแก
ฮะ เฮ้ย หน่อยแน่เจ้าเบราเซอร์
หมายความ มันหมายความเป็นยังไงกันเนี่ย
ฮะ ว้าว โอ้
โอ้ย
เฮ้ยเจ้าหญิงพีช
มันเป็นแบบนี้มั้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเหยียบสมวกเละเลย
อุ้ย ใช่ครับผม ฮ่าได้เวลาแต่งงานเจ้าหญิงกับพีทแล้ว อิจฉาละสิมาริโอ ฮ่าลาก่อน
โอ้โห สรุปคือมันจะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้สักพวก แต่มันบอกว่ามันเขียนว่า wedding นะผม
อ๋อเหรอเฮ้ยหมวกเละเลยว่ะ
อุ้ย
เย็ดเข้ อ้าวเราไม่โดนทำไงวะเนี่ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยไอตัวนี้มันเก็บหมวกได้ว่ะ
ไม่รู้แฮปตัวอะไรครับเนี่ย
ไหนไปดูสิ เฮ้ยนายตื่นสิ จำโอเค อ๋อ ตัวอะไรกันนะเนี่ยอ๋อเดินใช่ไหมโอเคอ่ะเดินอ๋อนี่นะฮะ
ใช่เดินครับผม นี่ครับผม
ความรู้สึก feeling ตอนนี้ที่ผมได้ลองเล่นนะความรู้สึกเหมือนเราเล่นมาริโอ64นะฮะคล้ายๆกันเลยนะกระโดดกระโดดกระโดดนี่กระโดด
ใช่
อึ๊บอ๋อ โอเคอ่ะเราตามไปตัวนี้ไปดีกว่าผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆนะฮะ
ได้ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ นายไม่ใช่คนของที่นี่
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
โอ้เฮ้ยต้องมีอะไรแน่ๆ
อะไรอ่ะ ขอโทษที่วิ่งหนีนะนายทำให้ฉันกลัวก่อน
โอ้
ฉันเห็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนายน่าจะเป็นแบบ
ฮะ
ผู้โจมตีนะ นายตกลงมาที่แคปคิงดอมนะฮะโดย โจมตีโดยบอสเซอร์นะครับผม
ฮะ เอ๊ะ
แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผม เฮ้ยจับน้องสาวด้วย
อ๋อ อ๋อคือประมาณว่าเอาไปเป็นมงกุฎให้เจ้าหญิงพีชใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋ออุ้ยน่าสงสาร
โอ้ฉันหวังว่าเราจะไล่ตามเจ้าตัวนี้ไปนะผม
อือหือ โอ
อุ้ย
้เฮ้ยมันพังเละเลยว่ะเฮ้ยเบลเซอร์นี่แม่งเหี้ยมจริงๆนะฮะ
เออ ใช่ครับผมดูดิเรือแบบพังหมดเลยอ่ะ
เย็ดเค เออพังหมดเลยอ่ะอ๋อแล้วไงต่อ
โอ้โอ้เราจะไปหาเรือนะครับผมเอ๊ะ
โอ้ อือหือ
เรือเป็นไงวะ
อ๋ออันนั้นคือประมาณว่าแบบ
สมุนนะครับผม
เขาเรียกว่าอะไรอ๋อลูกสมุนของเบลเซอร์ใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ครับผมเราต้องไปตรงนั้น
อ๋อแล้วไงต่อ
มันจะพูดว่าเราต้องแบบสามัคคีชุมนุมกันนะครับผม
อ๋ออ่าฮะ
เพื่อจะช่วยเจ้าสองคนนี้นะครับผม
อ๋ออ่า
อย่างนี้นี่เอง
ฮะแต่ว่าฉันไม่มีหมวกแล้วอะ ไม่มีปัญหา นี่ไง อ๋อแต่ว่านี่มันไม่ใช่สไตล์ฉันนะมันหนักหัว
งั้นทีนี้เป็นไงล่ะ
หนักหัวกันเหรอ งั้นอย่างนี้ละกัน เย้เย้โฮ
อู้
เฮ้ยน่ารักดีว่ะ <laughs> เฮ้ยเย็ดเค
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ใช่
อ๋อ คือเป็น skill ใหม่นั่นเองใช่ไหม
ใช่ครับผมอ๋อ
อ๋อเฮ้ยเย็ดเคเฮ้ยน่ารักว่ะโอ้โห
แคปปี้ก็กลายเป็นคู่หูของเราแล้วนะครับผม
เป็นหมวกที่มีตาด้วยเอ้ยน่ารักดีอ่ะ
ใช่ครับผมเนี่ยนะครับผมดูทีฮะ
อ๋อดีดีอย่างที่เราใส่นะฮะอย่างนี้เลยนะฮะแกปปี้นั่นเองนะฮะเป็นคู่หูนะฮะ
นี่อย่างที่เราใส่นี่ครับผม ใช่อ๋อ
อ๋อคือประมาณว่าแบบเป็น skill ใหม่ใช่ไหม
โอ้ดูจากรูปนี้แบบอู้สะบัดจอยได้
เฮ้ยลองสะบัดดิ
โอ้ยดูไหมฮะ
อ๋อสะบัดได้เหมือนกันนี่อ๋อโอเคอ่ะอย่างนี้นะอย่างงี้
อุ้ย ใช่ เอ้ย ยังของคอนเซปต์ฮะงกเหรียญเดิมนะครับผม
อึ๊บ <laughs> อึ๊บอึ๊บ
โอเค
วู้อุ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กบ ลองโยนหมวกใส่มันดิ
ได้ครับผม
มันต้องมีอะไรแน่เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ้าว
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้
อย่าบอกนะว่า มันจะให้เราเข้ามาในตัวกบ
เออ
อ๋อคือพูดไงเราเข้าไปสิงกบใช่ไหม
อุ้ย คุณจับกบได้แล้วอุ้ยเราเล่นตัวกบนะครับผม
เอ้ย ได้เข้าไปสิงกบเอ้ยยัดเค
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ยไปอ่ะแกปปี้โยน
ได้
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อุ้ยหัวใจมีมงกุฎด้วย
อึ๊บ เฮ้ย
อุ้ยเพิ่มชีวิต
ไอ้แกปปี้ช่วยเก็บแกปปี้
ได้ครับผม
เออโอเคโอ้โหนี่นะฮะไปเราก็ไปตีแม่งเลยอึ๊บ
นี่เราต้องสู้จริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
คิดว่าอย่างนั้นนะ
เฮ้ยแม่งมากันเป็นคณะเลยว่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยวจะลองตีดูนะฮะแล้วมันต้องตีไงอ่ะ
ได้ครับผมนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อ๋อโอเคแล้วนี่ไงอ๋อต้อง
สไตล์เดิมฮะเหยียบหัวมาเลย
อ๋อเหมือนใน64ใช่ไหมก็อ๋อเหมือนใน 64เลยเฮ้ยมันมาแล้วแกปปี้
นี่แน่ อุ้ยมีเหรียญมีเหรียญ นี่แน่
เอ
นี่แน่ ไปไกลๆ
อมา อึ๊บ
เหยียบหัวเลย
นี่เอาไปฟาดเอาไปอึ๊บ
นี่แน่
นี่
สุดยอดไปเลยพี่
เอาสองทีก็ตายแล้วเอ้ยเอ้ย ตายไปซะ
ฮ่าอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรวะ
โยนไปตรงนี้นะฮะ
อ๋อเอาไงอึ๊บไปเลยวู
โอ้ อุ
โอ้้ย
ย
ก็การผจญภัยของมาริโอก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม เฮ้ยดูพระจันทร์สิฮะสวยมาก
ใช่นะฮะสวยมากเลยนะครับผม เฮ้ยโอ
อุ้ย
้ ใช่เฮ้ย map โคตรสวยอ่ะเฮ้ย
โอ๊ยอะไรเนี่ย
มาริโอแม่งก็มีหนวดอ่ะดูดิสังเกตไหม
เออ
หนวดแม่งแหลมๆด้วยนะ อ่ะฮะแล้วมันจะไปต่อ
โอ
อุ้ย
้ ย
ปั๊บตกมาแล้ว
โหหน้าทิ่มดินเลยนะผม อ๋อ
อ๋อคือประมาณว่าคล้ายๆในภาคมาริโอ64คือเราต้องเก็บดาวใช่ไหม
มูลโดนแรก ใช่อันนี้เป็น
แต่นี่คือมันเป็นอะไร
มูลครับผม
อ๋อเป็นพระจันทร์แทนใช่ไหมอ๋อไปแล้วก็
ใช่ครับผม
checkpoint กันเลยผมไปเลยเริ่มต้นการผจญภัยนะฮะริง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 
นี่ครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะ มันก็คือแพลตฟอร์มนี่เองนะ
โอ้ยแกปี้แกปี้โอเค
เฮ้ยนี่ไง เม่นเด้อเม่นเหรอออกไปไกล
ผมเดาว่าพระจันทร์น่าจะอยู่ตรงนั้นลองดูไหมโอเค
ได้ครับผม
อึ๊บอึช
นี่แน่
นี่ไงอยู่ตรงนี้จริงๆโอ้โหสวยมากเลยนะฮะ
อุ้ย สวยครับผมอุ้ยใจหาย
อึ๊บ นี่ตบมือตบมือไอ้
นี่ โอ้ย
ยูฮ
อุ้ย ดวงจันทร์ดวงแรกของเรา
ู Our first power moon
โอ้ อ๋อเปิดทางให้นี่เอง
อ๋อ ลองสิ่งดิลองสิ่งดิลองสิ่งดิ
เดี๋ยวลอง ได้ฮะเดี๋ยวลองสิ่งให้ครับ อุ้ยสิ่งได้
เฮ้ย
โอ้โหเล่นไดโนเสาร์
เย็ดเคจับมือจับมือเอ้ยเยี่ยสิ่งได้ว่ะเอ้ยลองเดินเล่นกันไหมอ๋อ
อุ้ย โอ้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
เอ้ยเราจะทำลายไอ้ลูกกลมๆนี่นะ
ได้ครับผม
นี่
นี่แน่ไปไกลๆ
นี่ เย็ดเคแม่งทำลายได้ด้วยว่ะ
เจ๋งว่ะ
แล้วไงต่อ โอเคสวย
เฮ้ยมีเม่นออกไปออกไปออกไป
โอเคโอเค
ไปไกลๆ
อุ้ยมูน
มูน
รออะไรก็เก็บเลยสิครับอึ๊บ
เก็บเลยครับผม
เฮ้ย โอ้โห
ไป
เยี่ยมเป็นกระต่ายว่ะเป็นมนุษย์ป้า
ก็
ต้องทำไงอ่ะ
ต้องสู้นะผม น่าจะสิ่งนะ
อ๋อแล้วทำไงอ่ะทำไงอ่ะไงชนมันเหรอชนมันเหรอ อ้าวชิบหายแล้วเอ้ยเราทำไงวะอ๋อ
อ้าว
อ๋อ
โอ
กระแท้กหน้าอย่างงี้นี่ครับกระแทกหน้าแม่งเลย
ตีแน่ สวย
จ้างให้ก็ไม่โด
มันเริ่มตีแรง
น 1 2 3นี
นี่
อัดกระแทกหน้าแม่งเลย
นะ
อุ้ยมันคืออะไรเนี่ย
อุ้ย มัลติมูนอะ
อ๋อพระจันทร์พวงรออะไรแล้วก็เก็บเลยดิครับ
เก็บเลยครับผม
นี่ ก็เมื่อไอ
สว้ย ว้าว
ยูฮู
เอ้ยหมวก
1 2 3 4มี 4มูลนะฮะ
สี่
มันจะเป็นยังไง
อุ้ยเต็มแล้วนะฮะ โอ้
เฮ้ย
อุ้ยสีสวยอ่ะ
ยึดเคใหม่กิ๊กเลยว่ะโอ้โห The Odyssey is restored อ๋อ
อ๋อ ผม เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ๋อเราไป Kingdom ต่อไปใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
น่าจะใช่ละน่าจะใช่ก็เป็นด่านSand Kingdom นั่นเองนะครับผมไปกันแล้วผมไปเลย
แซนคิงดอมนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยบินขึ้นไปแล้วโอ้ย
โอ้ยเป็นยังไงเนี่ยว้าว ดูวิวอย่างโอ้โหสวยงามมากเลยนะ
ใช่นะฮะ
อุ้ยหมวกเปลี่ยนใหม่
เฮ้ย ยึดเคอ๋อกลายเป็นกัปตันเหรอ
เฮ้ย
เย็ดเค
เจ๋ง
ได้หมวกกัปตันมาว่ะโอ้โห
สุดยอด
ใช่นะ พีคมากเลยตอนนี้โอ้โห
ว้าว
นี่ครับลงมาแล้วโอ้โหทำไม
อุ้ย
มันแดงอย่างนี้ล่ะเนี่ยแดงทั้งแบบเลยวะ
ทะเลทรายด้วย
โอ้
โอ้นี่คืออะไร
Atop the Highest Tower คืออะไรอะ
อ๋อหอคอยสูงที่สุดนะครับผม
อ๋อคือเราต้องไปเก็บ moon ด้านบนนี้ใช่ปะ
ใช่ครับผม
โอ้ย checkpoint checkpoint checkpoint
ได้ฮะไปเลยครับผม
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะลองเข้าไปดูไหมปึ๊บลองดิ
เรารู้ว่า
ป่ะไปเก็บมาเลยผม ยูฮ
นี
ู
่
you got a moon นี
สวยงาม นี่แน่
่ โอเค
อุ้ยมูน
ก็เก็บสิครับรออะไร ยู
สวย
ฮู เอาเหรียญนี้มันเก็บไม่ได้เหรอ
จะไม่ได้
อ๋อคือมันติดน้ำแข็งใช่ปะไปดีกว่า
มันเป็นอุ้ยรอยเท้าบ็อกเซอร์
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรใหญ่อะเหยียบแม่งเลยเหยียบแม่งเลยเอ๊บเอ๊บโอเคโอเค
นี่แน่ไปไกลๆ โอ้ย checkpoint เอาสิครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน
โอเคโอเคโอเค่
ไปไกลเขาสิ่งได้ไหมเนี่ย
เอ้ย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 ถอยก่อนถอยถอยถอยเอ้ยใหญ่ใหญ่
อุ้ยสิ่งได้ด้วย
เฮ้ยสิ่งได้ว่ะนี่ก็สวยเลยสินี่
นี่แน่กูจะ
โอ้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 โอเคติ๊งติ๊งติ๊งโอเคลองดูนะฮะ
สิ่งให้ละ
อ๊บ
โอ้สวย
อ๋อ
แล้วเรากลับยังไงเนี่ย
รู้ละผมรู้ละผมรู้ละ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อย่างที่ผมคิดจริงๆมูนอ้าวอ้าวเดี๋ยว
เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้โห
<laughs> อ๊บโอเคเก็บเลย
เยี่ยม
ยูฮ
ไอ้ตรงนั้นูเฮ้ยเดี๋ยวเห็นตรงนั้นไหมฮะไกล
กับ อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เฮ้ยก็ไปได้นี่
นี่นี่ เอ้ย เอ้ยโอเค
โอ้ดีนะผมตาดีอ่ะ
เออ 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 เอ๊บ
เอ้ย
นี่เรียบร้อยครับผมเบอร์ไอช
สวย
ยูฮู you got a moon โอ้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 ไอ้เหี้ยทำไมวงมันกว้างจังวะ อ๋อนี่ตะเกียบหน้ามานะฮะแม่งมีหนวดด้วยไอ้เหี้ยแม่งโคตรฮาหรือว่ามันลงน้ำเน่าได้วะ
ใช่ครับผม
อ้าวชิบหายอ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยออกแม่งมันเดินช้าเก็บแม่งเลยครับผมนี
สว่ย
เอ้ย
เอ้ย
ยูฮู
โอ้ยประตูเปิดแล้วนะฮะ
คืออะไรเนี่ย เฮ้ยเป็นพีระมิดหัวกลับด้วยใช่ปะเฮ้ยเบลเซอร์เบลเซอร์โอ้ยนี่ไงเบลเซอร์ลอยบน้
โอ
รออะไรแล้วก็ไปตีมันเลยดีครับนี่มาฮะเดี๋ยว
นี่
what ไอ้เหี้ยเบลเซอร์แม่งกลัวว่ะกากว่ะไอ้เหี้ยให้ลูกสมุนตีอีกแล้วเหรอนี่เราพลาดอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ยรอบนี้เป็นตัวผู้หญิงว่ะ ออกมาอ่ะแล้วตียังไง
หรือว่าเราต้องโยนหมวกใส่ตรงนี้
อ๋อผมรู้ละอ๋อโอเคเฮ้ยเอ้ยพลาดไป อ๊บนี่ เหรียญริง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 ถึงเวลาตายของเจ้านี่ เรียบร้อย อุ้ยน่าสงสารน่าสงสาร โอ้เอา
ได้ โอเค
โอเคเฮ้ยเอ้ย
สวย เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยไม่โคตรใหญ่เลยอะ
อุ้ยมือใหญ่มาก
เชี่ยอะไรวะโอ้โห อ๋อนี่ไง เราต้องไปตีพระพุทธรูปนะฮะโอเค
เหรียญอยู่ไหน
โอ้โอ้เราทำไงมาล่ะโอ้ยอย่าเอ้ย
ไป สู้ไงเนี่ย เอ้ยสิ่งได้นี่หรือเปล่า
สิ่งได้เหรอหรือเปล่าวะลองดิ
ลองดู
เอ้ยสิ่งได้
อุ้ยสิ่งได้
อย่างนี้ก็สวยเราก็อัดหน้ามันเลยอัดนี่
นี่แน่
โอ้ยเชี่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 ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยพลาดไปเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเชี่ยหน้าไม่โคตรใหญ่เลยสัตว์น่ากลัวว่ะ
เจ็บ อุ้ย อยู่ใกล้เกิน
นี
โอ่เคสิ่งได้อยู่
โอเค ไป
โอ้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 
มา โอ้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 
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาไงวะ
ระวังระเบิดด้วยฮะเอ้
นี่
ย
อ้าวโอ้ เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก เอ้ยเอาชิบหายละ
โอ้ย อัพเอ้ย
เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์มาลิงซิงโอเค
นี่แน่
มา อุ้ยเสาเทียนวันนี้มันตายของเจ้า
นี่แน
นี่
่
นี่เรียบร้อยอุ
โอ้เรียบร้อย
้ ยพระจันทร์พวงมาแล้วนะครับผมเราก็เก็บแล้วผมอันนี้
ได้เลยฮะ
เอ้ยโตเอ้ย
สวยไปเลย
โอ้โห
เทียน
โอ้โห
อ้าว
งั้นแสดงว่าอย่างนี้เราก็ไปคิงดอมอื่นได้แล้วดิโอ้นี่นะฮะน้ำแข็งละลายหมดแล้วนะฮะ
ได้ครับผม ใช่กลับมาสู่สภาพเดิมแล้วนะครับผม
ใช่ปะเราไปด่านอื่นกันเลยนะครับผมโอเค
ได้ครับผม
โอ้
เราได้กี่มูลนะเนี่ย
ไม่รู้สิฮะ
ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ ไปเราไปคิงดอมต่อไปกันดีกว่านะ
อ๋อนี่นะฮะอ๋อโหย เมื่อกี้ด่านมันร้อนใช่ไหมเราก็ต้องไปด่านที่เย็นๆสิก็ไป Lake Kingdom ดีกว่านะฮะ
ได้ครับ
นี่ครับผมไปแล้ว
โอเค ใช่ครับผม
<laughs> ชุ่มฉ่ำโอ้นี่นะฮะ
โอ้
นี่ก็จะเป็นโอ้ย Lake Kingdom นะฮะเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูกันสักเล็กน้อยนะฮะโอเค
ใช่ครับผม ได้ฮะ
ริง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 โอเค
เอาเหรียญมา
ปั๊บโอเค โอ
โอ้้
ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวหมุน
โอ้ย
map ให้ดูนะฮะ
โอ
เฮ้ยด่านมัน้ดูแบบเย็นชื่นใจดีนะฮะเมื่อกี้ด่านมันดีไซน์มันร้อนมากเลยนะฮะนี่นะ
ใช่ นี่ครับผม
ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ Super Mario Odyssey The Series นั่นเองนะผมโอ้โหนี่นะครับก็แบบเฮ้ยผมรู้สึกแบบเฮ้ยมัน
ใช่ครับผม
Nintendo เขา service แฟนคลับคือแบบมันมากเลยอารมณ์เหมือนเราเล่นเกมมาริโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเราสังเกตนะฮะไอตอนที่ผมทำมืออย่างเงี้ยไอหมวกแม่งก็หมุนไปด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับแบบลูกเล่นแปลกตาแปลกใจผมมากเลยนะผม
ใช่นะฮะเป็นพลังรูปแบบใหม่ในการโยนหมวกออกไปอย่างงี้นะนี่อย่างงี้นะฮะ
ใช่ครับผม
คนเป็นมาริโอก็โยนได้นะฮะแกปปี้ลองโยนดิโยนให้กล้องดู
ใช่ นี่ครับผม
โอ
สะบัดจ้อยเนี่ยครับผม
ยนี่นะสำหรับ Kingdom นี้เดี๋ยวเราเอาไว้ค่อยต่อกันใน EP หน้าก่อนนะครับผมสำห้รับ
ได
EP นี้ผมและอุ่นก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครัับ
บบ๊ายบาย